สวัสดีครับสำหรับคนที่อยากฝันเป็นจริง อยากถ่ายรูปกับ Nadech นะครับผม แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เจอตัวจริงก็เรามาทำใน AI กันดีกว่าครับผม ก็วิธีทำนะครับ เรื่องแรกให้เข้ามาใน Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าไปที่ Google Gemini นะครับผม หรือ Google Gemini นะครับ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้ายังไม่ได้สมัครนี่ก็สมัครก่อนนะครับ ใช้ Facebook สมัครคือง่ายมากๆครับผม หรือว่าใช้ Gmail ก็ได้ วิธีทำนะครับ อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างก่อนที่ผมทำนะครับ ก็แค่หารูป Nadech นะครับผม แล้วก็หารูปคุณหรือรูปดาราคนอื่นก็ได้ครับผม นี่คือรูปแรกนะครับ รูปที่2คุณก็หาภาพดาราหรือภาพใครมาก็ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นภาพเดอะร็อกนะครับ แล้วผมก็ใส่ข้อความไปนี้ไป ข้อความนี้เดี๋ยวผมก๊อปไว้ในช่องคำอธิบายนะครับคุณสามารถก๊อปแล้วนำไปใช้ได้เลยนะครับผม ภาพก็นำมาเป็นแบบนี้นะครับผม ทีนี้วิธีทำนะครับ ตัวอย่างนะครับผมก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ 2 รูปนะครับผม อันนี้ผมทำภาพ Nadech กับลูกสาวผมนะครับ Nadech ก็สามารถถือลูกสาวผมได้เหมือนกันนะครับผม สมมติผมอยากทำภาพกับลีโอนาร์โดนะครับผม แล้วก็อัปโหลดใบที่2นะครับ อีกรูปหนึ่ง ก็ผมใช้ภาพนี้นะครับ ภาพเดิมเลย แล้วก็ก๊อปวางเลยครับ ถ้าคุณไม่อยากกอด อยากเป็นถ่ายรูปคู่หรือว่าแค่จับมือก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับผม เนี่ย อันนี้ prompt นี้เขียนว่า with that guy hugging hug together คือกอดกันนะครับผม ผมทำกอดกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดตรงนี้เลยครับผม ส่ง รอสักประมาณ 1 นาทีหรือ 2 นาทีนะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะผม ก็เป็นเลโอนาร์โด ดิคาปริโอกับ Nadech นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าชีวิตจริง 2 คนนี้จะได้ร่วมงานกันจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงไม่เป็นไร เรามาทำภาพแบบนี้ใน AI ได้นะครับผม ก็คุณสามารถก็ปรับเปลี่ยนเป็นรูปภาพตัวเองได้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็อย่าให้คนในรูปเสียหายกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ